สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนวันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับสูตรนี้นะคะ มีพี่คนนึงได้คอมเมนต์มาบอกแม่นายนะคะ ว่าใช้สูตรนี้และเห็นผลและดี วันนี้นะคะแม่นายก็เลยนำสูตรนี้มาแชร์ให้เพื่อนๆกันค่ะสำหรับสูตรนี้ใครที่มีปัญหาเรื่องถุงใต้ตาดำถุงใต้ตาหย่อนคล้อย หรือว่ามีริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือว่าร่องน้ำหมากลึกๆ และมีรอยย่นตรงหน้าผากนะคะ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าสูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ ที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะ สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สด หรือว่าเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้ค่ะ สูตรนี้เราจะใช้เจลว่านหางจระเข้2ช้อนชานะคะสำหรับตัวเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยเรื่องคืนความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องลดรอยจุดด่างดำบนผิวเราได้ดีมากๆเลยค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นนมจืดนะคะสำหรับตัวนมนะคะเขาจะมีโปรตีนและวิตามินสำหรับบำรุงผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะ จะช่วยเรื่องกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนทำให้ผิวเรายืดหยุ่นได้ดีนะคะ และจะทำให้ผิวเราเนียนเรียบและผิวขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้น้ำนมอยู่1ช้อนชานะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงกาแฟนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้เป็นผงกาแฟดำนะคะสำหรับตัวผงกาแฟดำนะคะเขาจะมีสารคาเฟอีนนะคะ และก็มีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอยแห่งวัยลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาและที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นค่ะ สูตรนี้เราจะใช้ผงกาแฟแค่ครึ่งช้อนชาเท่านั้นนะคะส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็น baby oil ลงไปนะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ได้ค่ะสำหรับตัวน้ำมันผิวนะคะ เขาจะช่วยเรื่องเก็บกักความชุ่มชื้นให้แก่ผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะช่วยเรื่องต่อต้านผิวแก่ก่อนวัยด้วยค่ะสำหรับสาวๆที่มีอายุ 30 ขึ้นไปนะคะ แนะนำให้เติมน้ำมันผิวเราเยอะๆเลยนะคะ ได้ช่วยเรื่องต่อต้านผิวเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยนะคะนี้เราจะใช้ baby oil 1ช้อนชาค่ะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถเก็บใส่ในกระปุกนะคะ เก็บไว้ในตู้เย็นได้ประมาณ 3-5 วันนะคะ
สำหรับสูตรนี้สามารถทาตรงถุงใต้ตา ใครที่มีถุงใต้ตาหย่อนคล้อย ถุงใต้ตาดำนะคะ และใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา ก็สามารถนำสูตรนี้ไปทาได้ค่ะ และใครที่มีตรงร่องน้ำหมากลึกๆนะคะ หรือว่าริ้วรอยเหี่ยวย่นตรงหน้าผากก็สามารถใช้สูตรนี้มาทาได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะสามารถทำเป็นประจำทุกวันได้เลยนะคะ ใช้ทาก่อนนอนได้เลยค่ะ สามารถทาครีมบำรุงตัวอื่นๆลงไปก่อนได้นะคะ แล้วก็นำครีมตัวนี้นะคะ มาทาตรงบริเวณที่เรามีปัญหาได้เลยนะคะ เน้นย้ำทาหนาๆไว้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีถุงใต้ตาหย่อนคล้อย หรือว่ามีริ้วรอยอะค่ะ สามารถทาได้เลยค่ะ และสำหรับสูตรนี้สามารถทำได้ทุกวันทำเป็นประจำนะคะ โดยที่ไม่ต้องล้างออกได้เลยค่ะ เพื่อนสามารถทำสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆได้เลยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ